สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Pamee ทำ ผัดสปาเกตตี้ขี้เมาพริกไทยอ่อนค่ะ จะใส่หัวหอมลงไปด้วยค่ะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งพอค่ะวันนี้ ไม่ได้ใส่เยอะ วันนี้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะมาผ่าค่ะผ่าลูกชิ้นเป็นครึ่งหนึ่งค่ะผ่าครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะพาสต้าเราต้มแล้วเนาะป้าก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่ไปรวมกันเลยค่ะ เราลวกผักกับ เส้นไปพร้อมๆกัน ป้าเส้นเนี้ยต้มเกือบต้มสุกแล้วเนาะเราก็ลวกผักไปเลยค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่เปลืองน้ำเนาะเพื่อน เพราะว่าเราผักเราก็ล้างสะอาดแล้วเนาะ ลวกพอให้เขา สลบสลบนิดหนึ่งเวลาเราผัดจะได้ผัดแบบไม่ต้องผัดนานเนาะ เสร็จ ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ กลิ่นหอมหอมค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลทรายแดงค่ะและ น้ำมันหอยค่ะ ผงปรุงรสเล็กน้อยตามความชอบค่ะ อยากแซ่บหลายก็ใส่หลาย ง่ายๆค่ะวันนี้นะเมนูไม่เกิน5 นาทีค่ะเพื่อนๆ แสนจะอร่อยอร่อยค่ะง่ายๆ เราจะได้ไม่จำเจนะเพื่อนๆ สุดท้ายค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย พริกไทยค่ะ ผัดขี้เมาสปาเกตตี้ค่ะ ง่ายๆค่ะวันนี้ เราก็จะโรยโหระพาค่ะ นี่โหระพาแช่แข็งค่ะ โหระพาแช่แข็งตอนหน้าร้อนค่ะ ปลูกไว้แล้วก็เอามาแช่แข็งไว้ค่ะ เวลาเราทำอาหารเราก็เอาออกมาเนาะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆสปาเกตตี้ผัดขี้เมาค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ